ห้ามพลาด การแข่งขัน football ไทยลีกคู่นี้จะเป็นเกมที่คุณต้องติดตามอย่างใกล้ชิดเพราะมันไม่ใช่แค่การแข่งขันธรรมดาแต่เป็นการเผชิญหน้าของสองทีมยักษ์ใหญ่ที่มีประวัติศาสตร์ยาวนานในการแข่งขันกันวันนี้ชลบุรี เอฟซี จะพบกับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดในการแข่งขันที่น่าตื่นเต้นในไทยลีก 1 ฤดูกาล 2025-26 บนสนามชลบุรีไดกินสเตเดียม แต่ที่น่าสนใจคือผลการแข่งขันในอดีตของทั้งสองทีมนั้นเกือบเป็นเสมอหมดดูจากสถิติการพบกันล่าสุด 5 ครั้งทั้งสองทีมมีการเสมอกัน 3 ครั้งและชลบุรี FC ชนะเพียง 1 ครั้งเท่านั้นใครจะเป็นผู้ชนะในเกมครั้งนี้คำตอบจะเปิดเผยในวันที่ 9 พฤศจิกายน 2568 เวลา 18:30 น.วิเคราะห์ลึกๆก่อนเกม ฟอร์มการเล่นล่าสุดชลบุรี เอฟซี มีผลการเล่นที่ค่อนข้างผันผวนชนะ 1 เสมอ 4 และแพ้ 1 ใน 6 นัดล่าสุดในขณะที่บุรีรัมย์ยูไนเต็ดกำลังอยู่ในฟอร์มที่ดีชนะ 5 เสมอ 1 และไม่เคยแพ้ใน 6 นัดล่าสุด ประตูที่ยิงได้บุรีรัมย์ยูไนเต็ดมีประสิทธิภาพในการโจมตีมากกว่ายิงได้ 14 ประตูในขณะที่ชลบุรี เอฟซี ยิงได้เพียง 6 ประตู ประตูที่เสียชลบุรี เอฟซี มีปัญหาในการป้องกันเสีย 6 ประตูในขณะที่บุรีรัมย์ยูไนเต็ดเสียเพียง 5 ประตู รายชื่อผู้เล่นที่คาดจะลงสนาม ชลบุรี เอฟซี 4-1-4-1 เศร้าเควินเมนโดซาสันติภาพจันง่อม กิเกลินาเรสณัฐพงษ์สายริยา กิติพงษ์แสนสนิท รัชตอหมอรักษา ชานรงค์พรหมศรีแก้ว เคเว่นอินาซิโอณัฐนันท์เบี้ยสำริด อูเคอร์ฟานลิงเกน โจนาธานโบลินกิ บุรีรัมย์ยูไนเต็ด 3-4-3 เศร้านีลาเอเทริต โรเบิร์ตบาวเออร์ เคนเนตดูกร พันษาเหมวิบูลย์ แซนดีวอน โกรันเคาซิต ธีราธรบุญมาทัน เชนแพตตินามา โรเบิร์ตซูน กิวยาเมบิโซลี สุภชัยใจเด็ด คำถามที่น่าสนใจชลบุรี เอฟซี จะสามารถหยุดยั้งบุรีรัมย์ยูไนเต็ดที่กำลังอยู่ในฟอร์มที่ดีได้หรือไม่ หรือบุรีรัมย์ยูไนเต็ดจะยังคงความไร้ที่พึ่งและคว้าชัยชนะอีกครั้ง ช่องทางดูบอลสด AIS Play ช่อง Play Sport 4 คลิก https://splay.ais.co.th/portal/screen/tosweb/ MONOMAX คลิก https://www.monomax.me/ ตารางบอลไทยลีก 1 วันที่ 9 พฤศจิกายน 2568 18 นาฬิกา BG ปทุมยูไนเต็ดพบระยอง FC 18:30 น.อยุธยายูไนเต็ดพบราชบุรี FC 18:30 น.ชลบุรี เอฟซี พบบุรีรัมย์ยูไนเต็ด 19 นาฬิกาการท่าเรือ FC พบทรูแบงคอกยูไนเต็ด คุณคิดว่าใครจะชนะในเกมคู่นี้ ชวนเพื่อนมาพูดคุยและวิเคราะห์กันในช่องคอมเมนต์ด้านล่างเลย